วิธีการขั้นตอนไม่ถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องที่เราควรไม่ทำไม่ไม่ควรจะต้องทำกันนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันก็มีจริงๆอ่ะอย่างบางคนผมทำเรื่องเรื่องน้ำเสียเนี่ยมีนักวิจัยคนหนึ่งเขาไปเก็บว่าน้ำเสียนี่มีปริมาณเท่าไหร่มีความสกปรกเท่าไหร่จากอาบอบนวด ดีนะไปทำงานในอาบอบนวด แต่เขาไปเก็บน้ำกับตัวความสกปรกของน้ำเสียเนี่ยตอนเที่ยง ไปเก็บน้ำตอนเที่ยงมันจะมีน้ำมันจะมีเท่าไหร่เรา มันมันทำทำไมผมไม่รู้มันคิดได้ยังไงอ่ะแต่เขาก็ทำอย่างนั้นนะแล้ว report ก็ออกมาเป็นอย่างนั้นอ่ะ เออมันก็เป็นเรื่องที่ ที่แปลกหรือบางคนไปเก็บตัวอย่างของควันพิษที่ออกจากรถยนต์ ที่จอดอยู่กับที่ แล้วเอาไปเข้าในโมเดลที่รถวิ่ง ซึ่งรถวิ่งรถจอดอยู่กับที่เนี่ย air pollution ออกมาไม่เหมือนกันนะ เนี่ยเขาก็ทำคือมันก็จะไปตกในเรื่องของเรื่องที่ไม่ควรจะต้องตกเพราะฉะนั้นก็คิดซะก่อนก่อนที่จะไปทำมันเสียเวลาทำไปแล้วมันไม่ได้อะไรนะครับ ผลงานวิจัยอื่นๆผมคงจะไม่พูดเพราะว่าเป็นเรื่องที่พวกเราไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่ สิ่งประดิษฐ์ สิ่งประดิษฐ์เนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีที่สูงนะ อย่างเช่นเครื่องวัด comfort zone ในอาคารอย่างเงี้ย ไม่ใช่เทคโนโลยีสูงเลยแต่ว่ามันเป็นมันเป็นเครื่องวัดที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้กว้างขวาง นี่เป็นตัวอย่างครับ สรุปก็คือว่าผมอยากจะบอกว่า งานดีเด่น มันต้องเป็นงานที่ดีเด่นไม่ใช่เอาดีมากหลายอันมารวมกันได้เป็นดีเด่น คือว่าง่ายคือ excellent ไม่ใช่ very good excellent คือ excellent แล้วผมอยากจะ recommend ว่าเราไม่ควรจะใช้วิธี ไปขอตำแหน่งโดยอะไรที่มันทำให้การพิจารณามันยากเพราะขั้นตอนปกติทำให้เรามีโอกาสได้ได้ผ่านการพิจารณาได้มากกว่า ก็ขอบคุณมากครับ ถ้ายังไงถามเชิญครับ
อาจารย์เชิญเลย
ถามเรื่องปัญหาข้อที่เจ็ดนะครับ
ข้อเจ็ด
ที่เรื่องหัวข้อ เขียนว่าไม่เป็นหัวข้อวิจัยใหม่หรือดัดแปลงจากหัวข้อที่เคยทำมาแล้ว คืออยากทราบละเอียดว่ามันมัน วัดยังไงครับว่ามาจากหัวข้อที่ทำมาแล้วนับเฉพาะของที่เคยยื่นไปแล้วหรือว่าไม่ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เป็นหัวข้อวิจัยใหม่ดัดแปลงจากหัวข้อทำมาแล้วหรือศาสตร์ซ้ำ อย่างที่เมื่อกี้บอกกันนะครับว่าระดับอาจารย์ขอผอสอตรงนี้ไม่ใช่ซีเรียสเท่าไหร่น่าจะได้
หมายถึงว่า
คือถ้าจะให้ทุกคนมีงานหัวใจวิจัยหัวข้อใหม่ตลอดเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องยาก ระดับพวกสอเองก็ไม่ใช่ตอนที่ทำทำมาแรกๆไม่ทำตอนตอนทำวิจัยระดับสอเองก็ตามก็ไม่ใช่อะไรใหม่หรอกมันเป็นการต่อยอดทีละนิดทีละนิดทีละนิดอาจารย์ที่เขียนก็เพื่อเพื่อจะให้เห็นว่ามันอย่าไปทำอะไรที่มันมีคนทำทำอยู่แล้วตั้งเยอะแยะอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ไปทำวิจัยเรื่องการตอกเข็ม ลึกยี่สิบห้าเมตรไปทำทำไมในเมื่อเขาตอกกันทั่วประเทศแล้วอะไรทำนองอย่างนั้นมากกว่า แต่ที่ใหม่แบบต้องใหม่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่งั้นไม่งั้นเราไม่มีโอกาสเกิด
แล้วแล้วมันหมายความว่าตอนพอสอไปรอสอมันต้องต้องเปลี่ยนเรื่องหรือเปล่าครับหรือว่า
ไม่จำเป็นครับเรื่องเดียวแต่ว่ายิ่งยิ่งต่อยิ่งเรื่องเดียวนะแล้วทำต่อเนื่องไปเป็นสิบปียิ่งดีใหญ่ แสดงถึงความต่อเนื่องของของเราเราจะเป็น expert ในเรื่องนั้น อย่างนั้นยิ่งดีใหญ่นะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยมันก็ทำเสร็จแล้วมัน เป็นพี่หัวแตกอะทำเสร็จนี้ไปทำเรื่องโน้นทำเรื่องนี้ทำเรื่องโน้น อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของคนไทยนี่มันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะ ขณะที่ของฝรั่งมันจะลงไปมันก็ลงเรื่องเดียวนะ ซึ่งมันก็ดีอย่างไม่ดีอย่าง เชิญอาจารย์ครับ
มีไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะเป็นการรบกวนหรือเปล่านะครับก็คือว่าเมื่อกี้เมื่อพูดที่พูดถึงว่า reader นะครับ
ครับ
ของจุฬาเราเนี่ยมีปัญหาเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าไม่มีคนอ่านให้เราครับไม่ทราบว่าทางสกอจะช่วยเรา ยังไงได้บ้าง เพราะพอส่งไปทีรู้สึกบางทีใช้เวลาหกเดือนเลยฮะกว่าที่จะหา reader ได้ ซึ่งกลายว่ากินเวลาตรงนั้นไป อันนี้อันที่หนึ่งโทษนะกับอีกอันที่หนึ่งที่เรียนปรึกษาครับ คือเมื่อเมื่อพูดพูดถึงสิ่งประดิษฐ์เนี่ยแต่ถ้าเป็น patent ล่ะครับ อันนี้เขาจะนับหรือเปล่า
Patent ยิ่งดีสิครับถ้า patent ได้ patent ก็ยิ่งทำให้มีมีน้ำหนักสูง
เขาเขานับหรือเปล่านับด้วย
นับที่นับนะ
อ๋อ patent นับด้วยครับ
เพียงแต่ว่าตอนเป็นถ้าจด patent เนี่ยเป็นปัญหาคือว่าถ้าเราจด patent เราเรา publish ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ถ้าเกิด publish ไม่ได้เราก็มี paper ในการไปขอตำแหน่งแล้วรอไปถึงจด patent เนี่ย patent เสร็จแล้วจด patent ไม่ได้ เราก็ซวยเลย
ทีนี้ถ้าเป็น patent นะสมมติว่ามี patent เอ่อ patent มันจดยื่นได้หลายที่ไงครับใช่ไหมเรื่องเรื่องเดียวเนี่ย เนี่ย patent เมืองไทย ใช่ไหมไปจดที่ญี่ปุ่นไปจดที่อเมริกาไปจดที่ ยุโรป อย่างนี้เขาจะมองยังไงครับคือมันจะคล้ายๆกับเมื่อกี้เหมือน paper นะเหมือนคล้าย
เขาก็ดูเขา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 ดู
paper ว่าพิมพ์เมืองไทย
เขาต้องดูความยากของการจด patent เหมือนกันนะฮะถ้าจด patent เมืองไทยยิ่งถ้าเป็นอนุสิทธิบัตรก็ยิ่งลดระดับความสำคัญลงไป
คือคือมันเป็นมันที่ที่ถามเป็นอย่างนี้เพราะมันเรื่องสัดส่วน สัดส่วนใช่ไหมพอบอกสัดส่วนใช่ไหมสมมติว่าทำกันสี่คนนะครับทำกันสี่คนสี่คนบอกถ้าเกิดส่งเมืองไทยอย่างเดียวเนี่ยก็หารสี่ไปคนละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าไปจดอเมริกาด้วย มันก็มีมีอีกยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้ามันก็จะรวมกันเป็นห้าสิบถ้าไปจดยุโรปด้วยมันก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบห้าเวลาเขานับเขานับยังไงครับ
ไม่นะเขาไม่นับรวมอย่างนั้นมันเหมือนกับเหมือนกับไอ้ตัว impact factor ไม่ได้บวกนะฮะเขาไม่ได้คิดบวก
เขาถือว่าเป็นตัวเดียวกัน แต่หมายถึงสัดส่วนผลงานว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ ในสัดส่วนผลงานเพราะหนึ่งชิ้น
ก็ก็อย่างที่บอกว่าว่าเขาคงไม่คิดบวกถ้างั้นถ้างั้นเราก็ไปจดมันสิบประเทศเลยมันก็ได้เกินร้อย ซึ่งคงไม่ใช่เขาไม่ได้คิดบวกอย่างนั้นนะเขาดูว่า ความยากของการจดถ้าไปจดที่อเมริกาซึ่งยากที่สุดเนี้ยก็เอาอันนั้นอันเดียวก็พอแล้วไม่ต้องเมืองไทยไม่ต้องนับแล้ว
แต่เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยลงเพราะมันสี่คนหารสี่ ก็เหลือจะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะตามหลักการที่เขาพูดคือเขาบอกต้องมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ผมยังผมผมไม่แน่ใจว่าเขามีอย่างนั้นเปล่านะแต่ผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นเขาคงต้องมี weighting เพราะจะยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้าบวกไปถ้าเกิดทำสิบสิบประเทศมันก็ได้เกินร้อยอ่ะ
นั่นไง
คงไม่น่าจะใช่ ส่วนเรื่องของตัว หา reader ให้ได้หรือเปล่าเนี่ยสกอก็พยายามทำอยู่นะมี roster มีรายชื่ออยู่ยาวก็ไปเลือกแต่ว่ามัน
มันไม่ไม่
ก็อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้คนต้องการอ่านมันเยอะ ต้องการเป็นคนขอต้องการผู้อ่านไปอ่านให้เขานี่มันเยอะนั้น reader ก็เลยอ่านอ่านแล้วมันก็ถอดใจอ่ะอ่านหลังก็ไม่รับอ่านให้เพราะว่าอ่านไม่ไหว เพราะการอ่านเนี่ย พูดถึงความคุ้มค่าของเวลาที่อ่านเนี่ยไม่คุ้มหรอกยังไงก็ไม่คุ้ม มันต้องมองว่าเรากำลังช่วยสังคมทีนี้ช่วยสังคมไปบ่อยๆก็มันก็มันก็ล้า ก็เลยไม่รับอ่านพอไม่รับอ่านปั๊บไอ้ตัว roster มันก็หายไปหายไปหายไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สกกำลังแก้อยู่แต่ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็ ก็ก็รู้ปัญหาอยู่
กับสืบ สืบเนื่องกับตรงนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับในคณะนะครับก็คือว่าสกอเนี่ยกำหนดเกณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปกำหนดเกณฑ์ในแง่ของทางการศึกษา ว่าต่อไปนี้วิทยานิพนธ์เนี่ยจะต้องมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ซึ่งทำให้เกิดปัญหาในจุฬาเช่นเดียวกันครับเพราะว่า ไปหาข้างนอกเนี่ยบางทีมันหาไม่ได้
ผมเข้าใจเพราะว่า
แล้วก็บอกว่าเอาหน่วยงานไหนที่มาร่วมกับจุฬาแล้วเป็นมาร่วมสร้างหลักสูตรเนี่ยก็ไม่ได้ กลายเป็นว่าเราหาผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกไม่ได้ก็ปวดหัวกันอีกครับคือไม่ใช่กระทบกับนักเรียนกับอาจารย์อย่างเดียวในการขอตำแหน่งนะครับไปกระทบกับเด็กที่จะจบด้วยครับคิดว่าตอนนี้หลายภาคเนี่ยกำลังเดือดร้อนกันเยอะมาก
ใช่ครับ คือตอนที่เขาคิดอันนี้เขาคิดเพื่อจะแก้มหาลัยแก้ปัญหาที่มหาลัยใหม่ ลืมคิดถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับมหาลัยเก่าอย่างเรา ผมเข้าใจแล้วก็พูดกันในในวงการอยู่ว่าจะแก้ยังไงแต่ก็ พูดไปมันก็จะมามาเล่าอะไรให้ฟังมัน มันเป็นราชการเยอะนะมันก็ช้าช้าแต่แต่ปัญหานี่เขาเห็นอยู่ โดยเฉพาะไอ้เรื่องของที่ทุกอีกหน่อยจะมีตำราเต็มประเทศเนี่ยแล้วตำรา ที่เขียนซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยเต็มประเทศก็เห็นอยู่ เราจะแก้มันจะแก้ยังไง
สำหรับเรื่องเขียนตำ
นี่คุณชินรัตน์นะ
สำหรับเขียนตำราหรือหนังสือเนี่ยค่ะอาจารย์ส่งเสริมให้เขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
คำถามคือว่าส่งเสริมให้เขียนตำราหรือหนังสือเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ตัวผมเองคงจะเป็นความเห็นส่วนตัวว่า มีสองแนว ก็คือว่าถ้าต้องการจะให้เกิดผลในเมืองไทยก็เขียนภาษาไทย ถ้าต้องการที่จะให้ได้ผลงานเราที่เป็นอินเตอร์ก็เขียนภาษาอังกฤษ
มีผลต่อการขอ ตำแหน่ง
มีผลต่อการขอหรือเปล่ามีแน่ครับ การเขียนภาษาอังกฤษเนี่ยจะทำให้ดู prestige มันสูงขึ้น แต่จะหา reader ยากขึ้น ถ้าหา reader ยากขึ้นก็หมายความว่าโอกาสผ่านของเราน้อยลง
เฮ้ยของเรามีนะของปราโมทเนี่ยเขียนภาษาไทยแล้วเขาก็ไป
มีเยอะมี
มันดีจริงๆเขาเลยแปลเป็นภาษาต่างประเทศให้เรา ขอไปแปล ใช่นั่นเจ๋งไง
แต่แต่แต่คนที่เขียนตำราภาษาอังกฤษมีนะฮะ
ไม่ทราบเป็นอะไรไหม
นะครับ
อ๋อมีมีมีอ่าสองข้อนะครับ ข้อข้อแรกคือสมมุติว่างานที่ที่ทำกับนิสิตนะครับเอ่อคำปรึกษากับไอเดียของเราเนี่ยมีมีมีคุณค่าแค่ไหนในในเรื่องของของผลงานนะครับเอ่อข้อที่สองคืออยากจะขอขอขอคำแนะนำอาจารย์นิดนึงคือเผอิญว่ายังใหม่ผมผมอาจจะมองไม่เห็นปัญหาที่ที่อาจารย์บอกว่าสกอกลัวว่าจะมีตำราซ้ำไปซ้ำมาเอ่อ วนไปวนมาเนี่ยนะครับว่าว่าจริงๆแล้วปัญหามันคือคืออะไร
เรื่องแรกคือเรื่องสัดส่วน